ก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มที่ กูไม่ได้ให้กินอาทิตย์พอกูไปเลี้ยงสองวันกูก็ปล่อยสองสามวันกูมาปล่อยกินวัน แล้วกูก็ไล่ไปเลี้ยง แล้วมาปล่อย มีเวลาพักไม่มีคนเกี่ยว มีคนเปลี่ยนเอง คนเปลี่ยน เลี้ยงสี่วันห้าวันเปลี่ยนวันวันสามวันสี่วันเปลี่ยนทุกวัน ที่หายเข้าไปอีก ว่ามันต้องมีลูกว่ามันไปตรวจหรอ ราวนมมันเห็นราวนมมันออก ตรวจก็จับยาก เอาตะพายออกซะแล้วมันแน่น
จับมันได้เถอะ
ไม่ให้จับ ขายเลยไม่จับกูไปหาเห็ดหาอะไรเห็ดก็ไม่ยอมออก เวลานอนนะ หาตรงใบหูข้างหู แล้วใต้คอ แล้วก็ตามซอกขาทางนม เต็มหมดเลยเล็ก มีเรื่องเสร็จ เลิกอิ่มแล้วกินน้ำก็สว่างเริ่ม นี่ไม่ดีกว่าติดสีขาว กลิ่นมันเริ่มยุบลง วันที่สองนี่นะที่สองที่หนึ่งเนี่ยยี่สิบวัน
อ้าวแล้วอีเพชรตัวไหนนะพ่อตอนแรกเขาใส่
เฮ้ยพ่อมันแดกใบ
ผมว่าบอยมันดิ้นพัดไปพัดไม่รู้มันเอาเป็นไร
อ้วน
มันไปค้างอยู่กับไอ้เหล็กนั่นน่ะ
ไอ้ลูกทุ่ง
หลุดเหรอ
หลุด
พ่อเก็บแล้วใช่ไหม
เจ็บแล้วมันดึงกักกุกกักกุกกักกูไม่ได้ออกมากลางคืนโอ้โหใส่เพชรติด
เธอไอ้ลูกทุ่งแดกใบ
อืม นี่น่า
ติดลวด
อ่า
ย่า
มันกินไปปลายแล้วกกมันกินแล้ว
เธอก็เข้าไปข้างในกับมันที่งั้นนะไปล่อมันอยู่ได้
มันมามันเก็บมันหมดแล้วไอ้โชคยังโดน โชคโดนก็ผวาปักเลย หมด
ข้ามระวังดี
ไม่ข้ามมาตรงนี้ก็ได้ มันสูงข้ามตรงนี้ใหม่ข้ามตรงนี้มันไปดาดขามันแต่ไม่เป็นไรละ นี่นี่กระตุกนี่เฉยๆกระตุกไม่แรง มันยาว ถ้าสั้นกระตุกแรงเถอะ
วัวกระโดดไปแล้ววัวตกใจนะ อ่ะพี่มอดระวัง
มอดดีกว่า ไม่พลาดเลยนะตกดิ้นแต่กว่าจะกระตุกไปจับมันก็กระตุกคุย มันเหมือนไฟฟ้าเหรอ พอจับไอ้คนจับกระตุกมาไอ้คนจับเลยล่ะไอ้คนนั้นมันเบาเลยล่ะ มึงลองดูเห็ดมันได้ตามซอกมันก็เลยหนูวานกูก็หาให้อีน่ะ จะมีเพชรแต่บางกว่าเขา ใหม่มันเคยหาเลยเนี่ยตัวเบลอเลยเกาะอือ
เธอชกไปหาแล้วอะ
ตัวยังใหญ่
น้อย มองยังลูก
มันจะให้เกาะหาตามคอกูหาทุกวัน เคย มันให้มันหาตามซ่อนคอตาม